สวัสดีค่ะ ช่อง Ni Nin in Myanmar นิ นินเชียงตุงค่ะ ก็หลังจากที่กลับมาจากพัทยานะคะ เราก็จะไปเดินประตูน้ำกันนะคะ แล้วเราจะนั่งรถเมล์ไป อ่ะ ไม่จอดนะ <laughs> ก็รอต่อไปนะคะ เราจะนั่งรถเมล์ข้ามไปฝั่งพระนครแล้วเราจะไปนั่งเรือต่อนะคะ เพราะว่าถ้าจะไปประตูน้ำก็คือเราจำได้แค่นี้ สายอื่นเรานั่งไม่เป็นนะเนาะ <laughs> ค่ะ ค่ารถเมล์ก็คนละเท่าไหร่นะ ก็คนละ 20 บาทนะคะ แอร์เย็นเฉียบเลยเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะต้องไปลงที่ป้ายไหนนะคะ ก็ถามคุณลุงกระเป๋ารถเมล์ว่า ถ้าเราอยากจะไปต่อเรือผ่านฟ้าลีลาศอ่ะจะต้องไปลงป้ายไหนนะ คุณลุงก็แนะนำให้ลงป้ายภูเขาทองนะคะป้ายวัดภูเขาทอง แล้วคุณลุงก็ใจดีมากเลยขากลับแกก็บอกว่าถ้าขากลับนะ ก็มาตรงนี้แล้วก็ข้ามไปฝั่งโน้นแล้วก็ขึ้นรถกลับได้เลย แล้วลงสี่แยกบ้านแขกนะ คือคุณลุงก็แบบบอกเราเป็ดเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ก็ขอบคุณคุณลุงมากเลย
เราก็มาลงป้ายอะไรอ่ะ ป้ายภูเขาทอง ป้ายวัดภูเขาทอง เดี๋ยวเราจะไปต่อเรือที่ผ่านฟ้าลีลาศกันเนาะ แต่ว่ามันต้องเดินไปตรงๆ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไกลนิดหน่อยนะคะ ซึ่งแดดร้อนมาก เราก็หันซ้ายหันขวาคนท้องถิ่นไม่ถือร่มเลยนะ แต่เรามีร่มมาด้วย โอเคไปค่ะ คลองมหานาค สะพานนฤทธิ์ดำเนิน เอาแล้วไปทางไหนอ่ะ โอ้นู่นไง
นู่นไง
ต้องเดินอ้อมทางไหนอ่ะ
ต้องเดินอ้อมฝั่งโน้น
อ้อมทางไหน
อ้อมฝั่งนี้
อ๋อ อ้อมตรงนี้เหรอ
เออ
อ่ะไป เดินอ้อมตรงนี้ได้เหรอ
เออมาเลย
ต้องถนนใหญ่ไหมอ่ะ แต่ว่ากระเป๋าเขาหนำจ้องเขามีเมทัลจ้องเนาะ
หลังจากที่เดิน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 จนถึงหัวมุมนะคะ ก็มาถึงท่าเรือผ่านฟ้านะคะ ก็เรือกำลังจะออกพอดีเนาะ ก็โชคดีไม่ต้องนั่งรอนานนะคะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าค่าเรือคนละเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวต้องรอดู
น้ำคนละ17 บาทค่ะ
11 บาท 21 22มีเหรียญไหม
มีเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
แป๊บนึงนะคะพี่ <laughs> 22ขอบคุณค่ะ อันนี้คือเขาจะไปกลับเรือใช่ไหม ไม่มันดีขึ้นนะไม่ต้องดึงสายอันนั้นแล้วอ่ะ
ก่อนโควิดอะเนาะ เวลาจะไปประตูน้ำแล้วมาลงเรือที่ท่าเรือผ่านฟ้าเนี่ยโอ้ฝรั่งนี่เต็มเลยต่างชาตินี่เต็มเลยนะคะตอนนี้ก็ยังมีอยู่แต่น้อยเนาะน้อยกว่าปกตินิดหน่อย หรือว่ายังไม่ใช่ ช่วงเทศกาลท่องเที่ยว เขาเรียกอะไรอะ High Season หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะคนละ11บาท รถไม่ติดนั่งชิลแบบสบายเลยนะคะ ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งของกรุงเทพนะคะได้อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะ คนมาซื้อของที่ตลาดโบเบ้ก็เยอะมากเลยนะคะตลาดโบเบ้เนี่ยเคยได้ยินแต่ชื่อยังไม่เคยไปเดินสักครั้งหนึ่งเลยเดี๋ยวรอบหน้ามาอีกก็คงต้องลองไปเดินดูแล้วนะคะเห็นเขาบอกว่า เสื้อผ้าราคาถูกเนาะแล้วก็แบบมีให้เดินแบบเลือกซื้อเยอะเลยอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวรอบหน้ามาต้องแวะสักหน่อยแล้ว โอเคก็มาถึงที่ประตูน้ำแล้วนะคะ กลัวฝรั่งเขาไม่รู้ก็หันไปบอกเขาว่าถึงแล้วนะประตูน้ำเขาก็ยิ้มเขาบอกขอบคุณค่ะฉันรู้ <laughs> โอเคนะคะ เวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะเราก็กลัวแบบเหมือนต่างชาติฝรั่งเขาคนเกาหลีคนจีนกลัวเขาไม่รู้อย่างเงี้ยเนาะเราก็ไปบอกเขาแต่จริงๆอะข้อมูลการท่องเที่ยวของเขาอะ เยอะกว่าเราอีกนะนี่เคยเจอนะนี่ไปเชียงใหม่ตอนนั้นน่ะ นี่เช่ารถแบบแพงมากเงี้ยแล้วพอไปเจอฝรั่งสองสามีภรรยาเขาก็แบบชวนเราไปแบบเนี่ยถ้ายูจะขึ้นนะอย่าขึ้นรถแดงนะขึ้นอันนี้อันนี้นะแบบเขาแนะนำเราเลยนะคะก็เขามีข้อมูลการท่องเที่ยวเยอะกว่าเราเนาะ
อันนั้นคือไปบางกะปิ
มารอบนี้เขาปิดกั้นตรงถนนนะคะ ปกติก็คือขึ้นท่าเรือมาแล้วก็จะข้ามถนนกันตรงถนนเนี่ยเลยเนาะ ซึ่งก็อันตรายนะคะ รอบนี้เนี่ยเขาปิดกั้นไว้ เขาซ่อมแซมถนนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะคะ น่าจะซ่อมแซมแพลตฟอร์มอย่างเงี้ย ทีนี้ก็เลยต้องเดินขึ้น <laughs> เดินขึ้น บันไดนะคะ เขาเรียกบันได เขาเรียกบันไดอะไรอ่ะ คือไม่ใช่ภาษาไทยนานแล้ว <laughs> งงๆนิดนึงขอโทษทีนะคะ ก็เถียงกันกับเนนๆนะคะ ว่าจะไปเดินที่ไหนก่อน แพลตินัมก่อน หรือ เซ็นทรัลเวิลด์ หรืออะไรยังไงนะคะ สุดท้ายก็ ชวนกันไป เซ็นทรัลเวิลด์ ก่อนนะคะ เพราะว่า เนนๆน่ะ แกอยากจะไปขอพร <laughs> นะคะ จะไปขอพรที่หน้า เซ็นทรัลเวิลด์ นะคะ ก็พากันไปที่ เซ็นทรัลเวิลด์ ก่อนค่ะ
ไปเลย เนน พี่เนนมาดู กางเกงเนี่ย ไม่ชอบเหรอ เจ๊จะเอาไปตัวหนึ่ง
มันเป็นป่า
มันจะเป็นไผ่ยางอ่ะเนาะ
โชคดีที่นิและนินินไม่ติดแบรนด์นะคะ แบรนด์เดียวที่ซื้อประจำก็คือ Uniqlo เพราะเสื้อยืดเขาอะซื้อทีนึงนี่ใส่ได้เป็น2ปีสีก็ไม่รวนเลย <laughs> สีไม่หล่นอะเขาเรียกอะไร สีไม่ตกเลยนะคะ นอกนั้นก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลย เพราะถ้าติดแบรนด์เนมนี่แบบโอ้ หาเงินแทบไม่ทันเลย เพราะแล้วตอนไปอะมันไปเจอช่วงที่เขาเซลล์แบบลดกระหน่ำเยอะมากนะคะ ของเราเนี่ยเราก็ไปเดินแค่แพลตินัมค่ะ ก็ได้มาเยอะเลยนะคะ เดินจนขาลากกว่าจะได้เนาะ เดินแพลตินัมไม่พอข้ามถนนไปเดินไอ้แถวอะไรเขาเรียก กรุงทองพลาซ่าหรือเปล่าคะ แล้วก็ออกไปก็ไปเจอที่แบบเยอะๆเลยเนาะ ขาลากเลย ก่อนจะกลับมานะ ก็ต้องเดินอ้อมไป เพราะว่ามัน ปกติเนี่ยเราจะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็เราจะ ลง เราจะผ่านแพลตินัมแล้วก็อ้อมไปลงแล้วก็ข้ามถนนมันจะง่าย แต่ตอนนี้มันต้องเดินไกลเลยนะคะ ขากลับก็เหมือนเดิมค่ะ ก็นั่งเรือนะคะ นั่งเรือกลับแล้วก็เดี๋ยวจะไป ที่ป้ายภูเขาทองแล้วก็นั่งรถเมล์กลับไปที่ห้องนะคะ ซึ่งเราก็ผ่านภูเขาทองพอดีเนาะก็เดี๋ยวจะ แวะถ่ายรูปแถวๆภูเขาทองนิดหน่อย แต่คงไม่ได้ขึ้นไป เพราะว่ากลับมาก็สายแล้วนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็มีงานที่จะต้องไปทำอีกนะคะ ก็ไม่ได้ขึ้นไป แล้วตอนเย็นเนี่ยคุณยายกับคุณอาก็มานะ <laughs> มาวัดภูเขาทองนะคะ มากราบไหว้ ซึ่งคุณยายถึงไหมขึ้นไปถึงไหมขึ้นไปถึงค่ะ คุณยายแข็งแรงมากเลยนะคะ อายุ 73 แล้วแต่ยังสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ จุดนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ หอพระไตรปิฎกสมัยรัชกาลที่1ซึ่งนี้ไม่แน่ใจว่าเขาอ่ะให้เข้าไปไหม ถ้าให้เข้าไป เดี๋ยวรอบหน้านี้ไปนี้จะต้องแวะเข้าไป ชมบ้าง <laughs> น่าสนใจดี สวยงามมากเลยค่ะ ถ่ายรูปออกมาสวยมาก ไม่ได้มาวัดภูเขาทอง ถ้าไม่รวมช่วงโควิด 3 ปี ก็ก่อนหน้านั้นก็เกือบ10 ปีอะค่ะ เกือบ10 ปี แต่วัดวาอารามในประเทศไทยจะค่อนข้างสวยงามแล้วก็สะอาด <laughs> ค่ะ
37เน้นๆเราต้องนั่ง37ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ออกไปที่แดดหน่อยหน้าดำมาก โอเค
ขากลับเนี่ยก็มารอรถเมล์ซึ่ง รอนานมากนะคะ แล้วก็ ในรถเมล์ค่อนข้างอัดแน่นมาก เนื่องจากเป็นเวลาเลิกเรียนด้วยแน่เลยค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ